ไฮไลท์วันนี้พาชมรถสไตล์ผู้บริหารสวยๆ อีกหนึ่งคันค่ะ กับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยน่าใช้งานมากได้เป็นสีบรอนซ์เงิน ภายในได้เป็นโทนสีส้มค่ะ เบาะหนังสีส้มเดิมโรงงานเลย ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมในส่วนของรายละเอียดไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวรถ หรือว่าเซ็นเซอร์ด้านหลังมีติดตั้งมาให้เดิมโรงงานกระจกเดิมโรงงานรอบคันสวยๆ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะสำหรับตัว Camry คันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ ใครสนใจกำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานหรือว่า Camry มือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ นุชแนะนำคันนี้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถกดติดตามและชมคลิปนะคะ คลิปเต็มนะในรายละเอียดในคลิปเต็มเนี่ยบอกได้เลยว่าคันนี้น่าใช้งานมากๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีอัปเดตรถสไตล์ผู้บริหารสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้ ทะเบียนสวยๆมาให้เลยสำหรับใครที่กำลังตามหารถ Toyota Camry ไว้ใช้งาน วันนี้นุชมีมาให้สวยๆหนึ่งคันเลยนะคะ กับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้ ภายในได้เป็นโทนสีส้มเบาะหนังสีส้มนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้แล้ว ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้จัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้เลย สำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ คันนี้นะได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า บาทเท่านั้นเอง ผ่อนสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดค่ะ ลูกค้าผ่อนสบายๆเดือนละเพียงแค่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ละแวกมีนบุรีนะคะ อยากแวะมาดูรถก็เข้ามาดูได้เลยค่ะที่บริษัทเพชรยนต์ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนั่นเองนะคะ เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ กับ Toyota Camry คันนี้กันเลย ว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ สำหรับในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยกันชนเดิมโรงงานค่ะ มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ไฟเดิมโรงงานด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะคะ และก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้มีมาให้แล้วสวยๆเลย กันชนเดิมโรงงานรอบคันสีเดิมสวยๆ สันเหลี่ยมฝากระโปรงเห็นได้ชัดสภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจรถมือสองคัดเกรดนะ นุชแนะนำเลยค่ะที่บริษัทเพชรยนต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คัน และคันนี้ได้เป็นรถสไตล์ผู้บริหารผ่อนเพียงเดือนละเพียง แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้า ได้รถสวยๆไปใช้งานแบบนี้เลย ขอรายได้อยู่ที่ สองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เป็นเจ้าของคนเดียวจบได้เลยนะมาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานสวยๆเลย ยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นแล้วเรียบร้อยนะคะ สันเหลี่ยมด้านข้างมองเห็นได้ชัดสภาพสวยๆเดิมๆค่ะคันนี้ กระจกเดิมโรงงานรอบคันนะคะได้เป็น part เดิมโรงงานเช่นเดียวกันค่ะลูกค้าคันนี้นะกระจกด้านหน้าตัวรถได้ part เดิมโรงงานโตโยต้าเลยสวยๆนะคะมาพร้อมกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะมือเปิดเป็นสีโครเมียมกระจกโรงงานเดิมโรงงานรอบคันแบบนี้เลยนะคะสำหรับภายในค่ะลูกค้าคันนี้ดูสวยหรูมากๆเลยภายในได้เป็นโทนสีส้มค่ะเบาะหนังสีส้มเบาะหนังนะคะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้วนะคะคอนโซลด้านหน้าตัวรถสภาพเดิมโรงงานเลยนะคะสวยๆนะในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างคันนี้โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมสวยๆแผงประตูเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยหัวน็อตสภาพกริบๆเลยนะคะเสาบีค่ะคันนี้เดิมโรงงานเลยนะคะหัวน็อตเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะน็อตเดิมๆโรงงานแผ่นเพจสติกเกอร์ต่างๆมีติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานนั่นเองนะคะลูกค้าการันตีเลยค่ะคันนี้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะสามารถตรวจสอบที่มาของรถคันนี้ได้เลยเป็นรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะลูกค้าความคุ้มค่าของเขาคือเข้าตรวจสอบเช็คระยะศูนย์เนี่ยทุกระยะอยู่แล้วนะคะรับประกันได้เลยเรื่องของโครงสร้างด้านหลังตัวรถนะคะเป็นเบาะหนังสีส้มเดิมๆโรงงานเช่นเดียวกันไม่มีช้ำนั่งสะดวกสบายกว้างๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าคุ้มกันเลยนะใครตามหาอยู่นี่ มีที่คิดเอ่อพิงแขนให้ด้วยนะคะที่วางแก้วมีให้สวยๆแบบนี้เลยแอร์ด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าแอร์จะไม่ถึงนะคะคันนี้เขามีครบมาให้แล้วราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างนะคะซอกประตูน็อตเดิมโรงงานสวยๆรอยเมคอัพต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์เลยแผงประตูเดิมโรงงานกริบๆเลยค่ะคันนี้สีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงานเลยนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวไฟท้ายด้านหลังค่ะไฟท้ายเดิมกันชนเดิมโรงงานเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ทั้งหมดสี่จุดเลยลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะกันชนไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนกล้องถอยหลังหรือว่ากล้องหน้าคันนี้นะคะเจ้าของเดิมมีการติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพร้อมใช้งานเลยกระจกด้านหลัง part เดิมค่ะสวยๆสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะได้ในส่วนของรายละเอียดเดิมโรงงานเลย body เดิมที่เก็บสัมภาระกว้างๆเก็บกระเป๋าเดินทางได้ทุ่มๆ สี่ห้า ใบเลยลูกค้าคุ้มเลยค่ะคันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถใช้งานหรือว่าเป็นรถครอบครัวได้เลยนะคะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยกว้างๆเลยนะนั่งสะดวกสบายแน่นอนครอบครัวประมาณสี่คนนะคะคันนี้ตอบโจทย์เลยใช้งานได้หรือว่าเป็นรถสไตล์ผู้บริหารรถราคา จับต้องได้ค่ะคันนี้เป็นรถสไตล์ผู้บริหารแต่ราคาจับต้องได้นะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าได้รถนะคะปี สองพันสิบเจ็ด รถที่นะคะยอดนิยมเลยตอนนี้สำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะวันนี้นุชมีแนะนำให้หนึ่งคันสวยๆแบบนี้เลยมือเปิดสีโครเมียมสภาพสวยมากภายในกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆ เบาะหนังเดิมโรงงานสีส้มแบบนี้นะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีชำรุดภายในสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานเลย สำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูหัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะค่ะน็อตเดิมๆ แผงประตูด้านข้างสีดำเดิมโรงงานสวยๆเลยค่ะคันนี้การันตีโครงสร้างและการันตีความสวยมาให้แล้วนะคะคันนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะลูกค้า และได้รถสไตล์ผู้บริหารภายในหรูหรามากๆนะคะคันนี้ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูหัวน็อตเนี่ยไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานนะคะ แผงประตูสวยๆเดิมๆด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวเบาะคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีส้มนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ สวยๆเลยนะคะ เสาบีสองข้างเลยอยู่สภาพสวยๆ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะสติกเกอร์ต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ เดี๋ยวนุชพาชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ ด้านในนะคะว่ามีอะไรให้เล่นบ้างฟังก์ชันออปชันสำหรับรุ่นนี้นะคะ ได้เป็นแบบ push start มาให้แล้วที่ปรับกระจกหรือว่าตัวต่างๆเนี่ยมีใช้งานได้ทั้งหมดแอร์นะคะ เย็นๆพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสมบูรณ์เลยค่ะ ไม่มีช้ำค่ะลูกค้า ไม่มีช้ำ ไมล์เดิมโรงงาน หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้น เรือนไมล์สีฟ้าเดิมโรงงานลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะระบบแอร์ออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้สวยๆนะคะ คอนโซลตรงกลางเนี่ยดีไซน์ออกมาได้สวยหรูมากนะคะ คันนี้บอกเลยว่าขับขี่ไปเนี่ย ไม่ตกยุคแน่นอนค่ะลูกค้าคันนี้นะคะ กับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ภายในดูสวยมากลูกค้าจ๋า ด้านนอกได้สีบรอนซ์เงิน แต่ภายในได้เป็นเบาะหนังสีส้มแล้วก็ตัดสีดำนะคะ โอ้โห สวยมากจริงนะคะ ที่บังแดดนะคะ สภาพสวยๆ แบบนี้เลย ไฟหน้าเปิดปิดได้ปกติเลยนะคะ วันนี้ก็มารีวิวให้เห็นนะคะ ช่วงทุ่มหนึ่งนะ วันนี้นะคะก็อยากให้เห็นรถสวยๆนะคะ ก็เลยรีบมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะใครที่สนใจอยากดูรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดรถมาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง สีเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้สีบรอนซ์เงินสภาพสมบูรณ์เลย Camry เราตอนนี้นะคะมีถึง ห้า คันเลยนะคะ มีสีดำสีบรอนซ์เงินและสีขาวนะคะ นุชได้รีวิวลงช่องไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดนะ กดติดตามช่องนุชได้เลยนะคะ กับนุชรถมือสองนั่นเอง by นุชเพชรยนต์นะคะ นุชมีลงไว้แล้วสีดำสีขาวนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงิน คันนี้รู้สึกจะเป็นสีสุดท้ายด้วยนะเอ้ยคันสุดท้ายด้วยนะคะ ลูกค้าสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยภายในได้เป็นโทนสีส้มสีส้มสภาพสวยนะคะใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ขอรายได้อยู่ที่ สองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าเป็นเจ้าของคนเดียวจบเลย ไม่ต้องใช้กู้ร่วมเลย หรือว่าคนค้ำนะคะ ได้รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย ผ่อนสบายๆเดือนละ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างคันนี้ว่าสภาพเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องค่ะ คันนี้ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าฝาครอบเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์ เป็นเครื่อง สองพัน สอง เอ่อ สองพัน ซีซี นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้สภาพห้องเครื่องคือเดิมแท้โรงงาน ฝากระโปรงเดิมโรงงานรอย คิว ซี ต่างๆ อยู่ ให้เห็นเป็นบางส่วนนะคะ ลูกค้าแล้วก็รอยน็อตต่างๆ ยึดฝากระโปรงให้เห็นเลย ใครอยากดูโครงสร้างหลักจริงนะคะ แวะมาดูได้เลยค่ะยินดีนะคะ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะคันหน้าเดิมสวยๆ ภายในนะคะบอกได้เลยว่าสวยและน่าใช้งาน แล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยสภาพดีมากเลยนะคะ ไม่เคยมีการยกเครื่องย้ำเครื่องมานะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานสวยๆสติกเกอร์ต่างๆ ยังมีติดตั้งให้เห็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครสนใจคันนี้ค่ะ Toyota Camry สองจุดศูนย์จี ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะลูกค้า ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ออกรถสบายๆเลยลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ ได้รับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า รู้ผลภายใน สอง ชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลยสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากได้รถมือสองคัดเกรดสวยๆนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดน้องนุชมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง มีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านและรถสไลด์ส่งถึงที่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยเนาะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถมือสองเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ